เรื่องที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้ามือหวยนะครับเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะปรากฏว่างวดที่ผ่านมา มีชาวบ้านเนี่ยถูกหวยเยอะเลยเพราะว่าได้เลขเด็ดนะครับมาจากเพจของผู้ที่ชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาให้เลขเด็ดมา ทีนี้เนี่ยไอ้เลขที่ว่าเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นเขาเรียกภาษาหวยเขาเรียกเลขอั้น เลขอั้นก็คือเจ้ามือเนี่ยไม่รับ หรือถ้ารับก็จ่ายครึ่งทำนองนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่ามีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งฮะเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน รับเลขอั้นนะครับรับแบบไม่อั้นเลยนะครับเขาก็เลยโอ้โหแทงหวยกันไปที่เจ้ามือสองสามีภรรยาปรากฏพอถูกหวยปุ๊บ ไม่จ่ายหนี นี่นะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีกลุ่มคนเนี่ยประมาณนับสิบคนเลยคุณผู้ชมฮะ ที่เป็นคนเดินโพยหวยใต้ดินรวมทั้งลูกค้าหวยใต้ดินได้บุกไปที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลพรานกระต่ายอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อไปทวงถามเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้ามือหวยนะครับ เห็นบอกว่าเป็นสองสามีภรรยาเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบกว่าหลบหนีหายไปติดต่อไม่ได้มีการลบข้อมูลออกทั้งทางไลน์ทั้งทาง เฟซบุ๊ค คือล่องหนไปเลยนะครับหลังจากที่หวยออกเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาสาเหตุเป็นเพราะว่าเจ้ามือรายนี้ได้มีการรับไม่อั้นเลขเก้าเจ็ดสองซึ่งเป็นเลขดังเขาบอกเป็นเลขดังจากเพจของ เอ่อเจ้าแม่ให้หวยคนหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำหนึ่งนี่นะ ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาเนี่ยสองเก้าสองเก้าเจ็ดสองโอ้โหนี่ออกเต็มๆก็ถูกหวยสิครับพอถูกหวยปุ๊บ คนที่แทงหวยเลขนี้ ก็ไม่ได้เงินนะ พอไม่ได้เงินก็เลยบุกมาที่บ้านหลังนี้ เห็นบอกว่าเนี่ยที่มาเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับถูกหวยรวมกันเนี่ยประมาณสักสิบล้านบาทแล้วก็ยังมีรายอื่นๆที่ไม่ได้มารวมกัน คาดว่าน่าจะมีคนถูกหวยเลขนี้เนี่ยนะฮะที่แทงกับเจ้ามือรายนี้เนี่ยรวมแล้วประมาณสี่สิบกว่าล้านบาทคุณผู้ชมฮะสี่สิบกว่าล้านบาท สอบถามกลุ่มคนที่มารวมตัวกันที่หน้าบ้านเจ้ามือหวย มีทั้งคนเดินโพยนะครับเดินโพยส่งหวยให้กับเจ้ามือรายนี้เป็นประจำนี่นะบอกว่าที่ผ่านมาก็จ่ายตรงมาโดยตลอดซึ่งการซื้อขายบางส่วนก็ได้มีการจ่ายเงินสดแล้วก็ส่งให้กับเจ้ามือและหลังจากที่หวยออกไปแล้วคนเดินโพยบางรายนะครับหรือว่าคนที่เป็นเอเย่นบางรายเนี่ยควักเงินเนี่ยจ่ายค่าหวยให้กับลูกค้าไปก่อนแล้วล่วงหน้าแล้วกะว่าจะมาเบิกกับเจ้ามือทีหลังปรากฏโดนเบี้ยวเออคนเดินโพยก็โดนเบี้ยวลูกค้า ก็โดนเบี้ยวก็มาทวงเอานะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะครับ
ขายกันจ่าย ซื้อขายกันจ่ายมาโอนไวตลอดนะ ถูกก็คือโอนดีมาตลอด ไม่ ค ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอวันนี้ งวดนี้
อืมก็คือตลอดสองปีนี่คือต่อให้เจ้ามือเจ้าไหนมีเลขอั้นเขาก็
ที่ถูกแล้วไม่จ่าย รับ
รับ
ใช่ค่ะ
และจ่ายจ่ายตรง
ถูกก็จ่าย จ่ายตลอด
อืม
พอหวยออกแล้วปุ๊บ หนูก็นั่งตรวจอยู่ที่บ้านไงเขาก็ติดต่อเจ้าไม่ได้อีกเลย
อืมพยายามพยายามโทรติดต่อกี่
ก็รู้เลยว่าเจ้าบิน สามวันมานี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้กินข้าว
แล้วคนที่ซื้อกับเราไปว่าไง
ก็มาทวงมาบี้ตรงหนูด่าคนประจานหนูก็ต้องแอบอยู่แต่ในบ้านอะออกไปไหนไม่ได้อะ
อืม
ก็ต้องรับสภาพค่ะ ตามต้องตามให้
โอ้โหเนี่ยฮะนี่กลายเป็นผู้เสียหายนะฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับได้ไปสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับบ้านเจ้ามือหวยรายดังกล่าวเห็นบอกว่าหลังจากหวยออกหนึ่งมิถุนายนเนี่ยล่องหนหายไปเลยปิดบ้านเงียบไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันนะครับมีเพียงสุนัขที่เลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน ชาวบ้านแถวนั้นไม่รู้มาก่อนว่าบ้านหลังนี้เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินสงสัยว่าหนีหลบไปอยู่ที่อื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนมีเด็กเดินโพยรายหนึ่งผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการพยายามจะติดต่อไกล่เกลี่ยบ้างหรือไม่ก็บอกยังไม่ได้ติดต่อกันเลยเนี่ยยังติดต่อไม่ได้โดนเบี้ยวแล้วแน่นอนเลยเอาเดี๋ยวลองฟังคนที่ส่งหวยให้เจ้ามือหน่อยฮะ
หลังจากเมื่อวานที่ข่าวออกไปแล้วเจ้ามือติดต่อมาบ้างป่ะ
ไม่ติดต่อมาเลยเนี่ย
เราเราพยายามโทรหาเขาไหม
โทร
โทรติดต่อได้ป่ะ
ไม่ได้
แล้วก็ไม่มีติดต่อมา
ไปแล้วเนาะ
อ๋อแล้วไม่มีใครติดต่อมาเลย
ใช่
อืมแล้วทีนี้เราทำไงกันต่อ
ไม่รู้เลย
ล่าสุดเรื่องนี้ตำรวจรู้แล้วคุณผู้ชมครับซึ่งทางตำรวจภูธรพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนี่นะบอกว่าทราบเรื่องตอนนี้สืบสวนหาข่าวเห็นบอกว่าเจ้ามือหวยสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเป็นคนหนุ่มสาวที่เพิ่งจะตั้งตัวมาเป็นเจ้ามือและเปิดรับแทงหวยทางออนไลน์มีการตั้งไลน์กลุ่มนะครับในการส่งโพยหวยของแต่ละคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับได้ทำตัวเองเนี่ยกลายเป็นเจ้ามือที่โดดเด่นก็คือว่ารับแทงเลขที่เจ้ามือคนอื่นเขาอั้นแต่ตัวเองไม่อั้นนะครับโอ้โหทีนี้พอออกจังๆเต็งๆก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้เขานะฮะทั้งคนที่ถูกหวยแล้วก็ทั้งคนเดินโพยนี่นะครับเป็นเงินเนี่ยมากกว่าสี่สิบล้านบาทคุณผู้ชมฮะหลังจากนี้ทางตำรวจบอกว่าจะสืบสวนหาข่าวเพื่อติดตามจับกุมตัวเจ้ามือหวยเถื่อนใต้ดินรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปส่วนชาวบ้านที่ถูกหวยหรือว่าคนเดินโพยนะครับที่บอกว่าตัวเองเนี่ยควักเงินจ่ายไปก่อนเนี่ยแล้วเบิกเงินไม่ได้นี่นะฮะตำรวจบอกว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความได้นะเออตำรวจกวักมือเรียกเลยนะครับบอกมาแจ้งความได้แต่ถ้ามาแจ้งความแล้วเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันเพราะถือว่าเป็นการลักลอบเล่นการพนันซึ่งผิดกฎหมายอ้าวพูดแบบนี้ใครจะไปโรงพักกันเนี่ยไปแจ้งความเนี่ยนะเออคือจะไปแจ้งจับเจ้ามือหวยคดีฉ้อโกงแต่ว่าตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะฮะข้อหาเล่นการพนันอ่าก็ต้องแลกกันนะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังอดีตคนเคยเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินนะครับ บอกว่าลักษณะการรับหวยของเจ้ามือรายนี้เนี่ยดูแล้วมีเจตนาตั้งใจจะโกงฮะไม่จ่ายลูกค้าอยู่แล้ว คือถ้าเกิดหวยออกตรงตามเลขที่อั้น ก็ตั้งใจจะไม่จ่ายแต่ถ้าเกิดว่าไม่ออกตามเลขที่อั้นทำแบบนี้ได้สัก สามถึงสี่ งวดเนี่ยจะกลายเป็นคนรวยทันทีนะครับ ซึ่งถือว่าเจ้ามือหวยรายนี้เนี่ยนะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยคงจะใจถึงอยากรวยเร็ว พอรู้ว่าเลขเด่นเลขดังเจ้าอื่นเขาอั้นตัวเองก็เลยประกาศบอกทางนี้ไม่อั้นรับหมดรับเลยนะครับ ทำให้ยอดเงินเนี่ยไหลมาทางนี้เนี่ยเยอะ เพราะเจ้านี้เขาบอกเขารับหมดเขาไม่อั้น แต่ก็คงคาดหวังว่าเลขมันจะไม่ออกแต่สุดท้ายเนี่ยมันออก พอเลขออกปุ๊บก็ถือว่าเป็นความโชคไม่ดีฮะ ไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ คงกะว่ารับเลขอั้นมาสัก สามสี่ งวดเนี่ยกะจะรวยนะฮะ กะว่าเออไม่ออกเลขอั้นเนี่ยรวยแน่เพราะว่า คนเนี่ยก็จะไหลมาแทงทางนี้เนี่ยนะฮะแต่ปรากฏโอ้มันออกสิฮะออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็เลยต้องหนีเพราะฉะนั้นไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว นี่แหละเขาถึงบอกนะฮะว่าการแทงหวยใต้ดินมันมีความเสี่ยงนะไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้เลยนะฮะ ลอตเตอรี่นี่รัฐบาลเป็นประกันหวยใต้ดินนี่จะไปแจ้งความก็ยังแจ้งไม่ได้เลยคนแจ้งความก็โดนจับด้วยนี่นะครับรับความเสี่ยงกันไป